เขาบอกเอมมี่ไปบอกว่า
มึงแย่งงานกู
แจ๊สมึงแย่งงานกูอะไรเงี้ยจริงไหม
อ่าเอาจริงๆเลยคือว่าเอมมี่อ่ะแรกๆคือเอมมี่ทำกับเป็นพี่แพรวพรีเซนเตอร์พี่แพรวอยู่แล้วนะคะไอดินสปาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอมมี่ก็ให้เป็นพิธีกรนะคะในในรายการของพี่แพรวแล้วก็เอมมี่อัดไปได้ห้าเทปแล้ว แล้วเผอิญว่ามันเวลามันไม่พอค่ะ แล้วก็ ช่วงพุธพฤหัสพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์สี่วันอย่างเงี้ยตอนแรกเอมมี่อัดมาแค่พฤหัสศุกร์กับเสาร์เสาร์อาทิตย์ พี่แพรวเพิ่มเวลาเป็นสี่วันขอเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลามันไม่พอเอมมี่ก็รู้สึกว่ามันมันไม่ไหวเอมมี่ก็เลยโทรบอกพี่แพรว่าพี่แพรเอมมี่ไม่ไหวขอขอออกดีกว่า แล้วก็ให้คนอื่นที่เขาไหวมาทำแทน แล้วก็เอมมี่ก็ไม่รู้นะคะว่าใครมาทำแทน จนเป็นข่าวเอมมี่เลยงงว่าว่าเราไปด่าเขาตอนไหนเอมมี่ไม่เคยไปไปด่าเขาหรือว่าไปอะไรเลยค่ะพี่ แล้วก็ที่สำคัญก็ เอมมี่ว่าข่าวมันก็เป็นข่าวแล้วก็เอมมี่ก็ไม่เคยไปด่าเขาแล้วก็ถ้าใครรู้จักเอมมี่ดีเนี่ยเอมมี่เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ ไปพูดว่าอะไรใครหรือไปพูดเสียงดังกับใครอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มันมันไม่จริงเลยอะค่ะพี่ออฟ
และเอมมี่กับแจ๊สถูกกันไหม
ก็เจอกันก็คุยกันปกติค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบสนิทสนมกันมาก แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ
โอเคขอบคุณ